ช่วง Auto in Trend สนับสนุนโดยทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ สนับสนุนโดยสยามออโต้คาร์ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อของไฟซีนอนตามสื่อต่างๆมาแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะยังงงว่าจริงๆแล้วไฟซีนอนเนี่ยทำให้สว่างมากๆจนแยงตา หรือว่าเป็นเพียงของเล่นราคาแพงที่ติดเพื่อความสวยงามเท่านั้น จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันค่ะ
You getting money, homie, show me if it's like that.
สวัสดีครับพี่พาย
สวัสดีครับ
วันนี้เหลาขออาสาทำหน้าที่แทนคุณผู้ชมนะครับ
ได้ครับ
มาสอบถามเรื่องกับไฟซีนอน
ไฟซีนอนกับไฟหลอดติดรถนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ 1 การอัตราการประหยัดพลังงาน การใช้งานเนี่ยยาวนานกว่า 3 เท่าถึง 5 เท่า ความร้อนลดลง เหลือเพียงประมาณ 90 กว่าองศาแค่นั้นเองทำให้อัตราการเหลืองของโคมช้าลง
ไฟซีนอนเนี่ย
ครับ
ว่าผิดกฎหมายหรือไม่ที่มาแยงตาเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ไม่เสมอไป ถ้า คุณผู้ชมติด ให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนด แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งไฟให้ถูกกฎหมาย ระยะทางจากโคมปกติเขาถูกดีไซน์มาเพื่อหลอดไฮโดรเจนนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นซีนอนปุ๊บเนี่ย
ครับผม
มันจะทำให้การส่องสว่างของมันเนี่ยกว้างขึ้นไกลขึ้น แล้ว ที่วิศวกรเขากำหนดโครงสร้างของโคมมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การใช้งานเนี่ยนะครับ มันไม่ถูกกำหนดถึงช่วงนั้น เราจึงต้องตั้งไฟใหม่ใช่ครับ
ระยะแสงที่ส่องผ่านไป ตั้งไฟใหม่
ทุกครั้งย้ำเลย
มันมีข้อเสียไหมพี่
ข้อเสียล่ะครับ ข้อเสียจริงๆแล้วแทบจะไม่มี
แทบจะไม่มี
ยกเว้นติดผิดกฎหมาย
ติดผิดกฎหมายติดผิดสี
ใช่ ติดผิดสีโดนตำรวจจับแน่ๆนะครับ
ครับผม
ติดผิดค่าทำให้มองไม่เห็นด้วย
ผิดค่า
ทำให้มองไม่เห็นจากที่จะใช้งานได้ดีกว่าปกตินะครับ เป็นเลวร้ายลงกว่าปกติ
แล้วสีที่ถูกกฎหมายครับมันมีสีอะไรบ้างพี่
จริงๆแล้วไฟซีนอนเนี่ยมีเยอะมาก แล้วแต่บางคนจะเห็นม่วงเขียวเหลืองแดงซึ่งทั้งหมดผิดกฎหมาย
ครับ
ค่าไฟที่ถูกกฎหมายเนี่ยมีอยู่แค่ 3 ค่า
ครับผม
ที่สามารถใช้งานได้กับถนนเมืองไทยและกฎหมายถูกต้องนะครับอยู่ที่
ครับ
4,300K 6,000K แล้วก็ 8,000K
มีสีอะไรบ้างพี่
มี 4,300 เนี่ยจะออกสีเหลือง 6,000K จะออกขาวเหลือง 8,000K จะออกสีขาว ซึ่งไม่มีสีอื่นเจือปน แต่สามารถมองเห็นได้อยู่
ทีนี้เราจะดูยังไงพี่ว่ามันเป็นไฟซีนอนที่ได้มาตรฐาน
จริงๆไฟซีนอนเนี่ยถ้าเป็นหลอดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นหลอดอย่างเงี้ยไม่มีคำว่าปลอม
ไม่มีคำว่าปลอม
ไม่มีคำว่าปลอม บางคนเข้าใจผิดบอกว่าเนี่ยครับหลอดเนี่ยแล้วไปชุบเป็นสีเงินเงินเป็นสีน้ำเงินออกแสงสีขาวก็จะเรียกว่าหลอดซีนอน
แต่ ครับผม อ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ มันจะเป็นหลอดอย่างนี้ครับ ซีนอนเห็นไหมครับ ไม่มีไส้ ใช้กระแสไฟฟ้าอาร์คขึ้นไปนะครับ จุดลำแสงจุดลำอาร์คขึ้นไปที่ก๊าซ
อ๋อ ครับผม
ก๊าซก็จะ ประจุพลังงานออกมาคายพลังงานออกมาไฟซีนอนที่เอามาขายในไทยมีอยู่ประมาณ
อืม
2 ประเภทใหญ่ๆคือ 35 วัตต์ซึ่งเหมาะสมแก่การใช้งานอย่างมากนะครับกับมีบางคนนำเข้ามา 55 กับ 50 วัตต์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกรดตัวนี้เนี่ยเป็นบาลาดติดรถบรรทุกจากเมืองนอกนะครับไม่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองไทยเลย
มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมพี่ที่จะทำให้ไฟซีน่อนเนี่ยไปแยงตารถคันข้างๆมีหลายปัจจัยเหรอ
ก็มีหลายปัจจัยนะครับเช่นหน้าโคมของรถแต่ละคันเนี่ยไม่เท่ากันรถบางคันนะครับกว้างเช่นแจ๊สเบนซ์รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยครับ
บางรุ่น อ๋อหน้าคมกว้าง
มาสด้า 2อะไรพวกเนี้ยรถรุ่นใหม่ๆก็มีนะครับมาสด้า 2อย่างเงี้ยครับโคมจะกว้าง
ครับผม ครับผม
มีมาร์คอีกคันหนึ่งก็กว้างครับ
ตัวนั้นจะส่งผลที่ว่าติดไฟซีน่อนแล้วไปแยงตา
อย่างมากครับเพราะว่า
ทีนี้เราจะทำยังไงอะพี่
ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือการติดโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
ใช่โปรเจคเตอร์ซีนอนมันจะเป็นการติดโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับติดโปรเจคเตอร์เลนส์เข้ากับโคมเดิมสำหรับรถที่ไม่มีโปรเจคเตอร์
ต้องมาทำ ผมซื้อหลอดจากพี่ไปติดเองที่บ้านเลยได้ไหม
ถ้าเป็นอุปกรณ์ติดตั้งของโปรเจคเตอร์นะครับต้องติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นจริงๆแล้วไม่ได้ครับ
อ๋อผมซื้อไปไม่ได้ อุปกรณ์ในการที่จะมาใช้ติดตั้งไฟซีน่อนเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างพี่
ชุดไฟซีน่อนเนี่ยจำไว้2อย่างต้องมีประกอบกันคือหลอดกับบาลาด
หลอดกับบาลาด
ถึงทำงานครับขั้นตอนการติดตั้งซีนอนถ้าถูกต้องเนี่ยไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
นะครับไม่ยุ่งยาก
และตัวโปรเจคเตอร์ล่ะพี่
ถ้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยยุ่งยากควรให้ทางศูนย์ที่มีความชำนาญและช่างที่มีความชำนาญติดตั้งเท่านั้น
การจะติดไฟซีน่อนให้ถูกต้องจริงๆแล้วอ่ะมันมีหลักอะไรบ้างพี่
คำนึงถึง3ข้อหลักๆนะครับ
3 ข้อ
1คือค่า K คือค่าแสงนะครับ
เควิน
เลือกบาลาดที่มีคุณภาพนะครับ
ครับผม
เลือกโคมที่เหมาะสมสำหรับการติดซีนอนแล้วก็ สำคัญที่สุดคือการตั้งไฟนะครับควรตั้งไฟโดยระบบเลเซอร์
วันนี้ขอบคุณพี่พายมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็ สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งไฟซีนอน
ยินดีครับ
ออโต้โฟกัสขอนำเสนอข่าวดีด้านพลังงาน ในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือกับโครงการสาธิตการใช้รถโดยสารขนาดใหญ่ ที่ใช้เอทานอลเป็นเชื้อเพลิง โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูล ร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ โครงการนี้จะช่วยส่งเสริมการใช้เอทานอลและลดการใช้น้ำมันดีเซล เพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากเอทานอลเป็นผลผลิตด้านการเกษตร สามารถหมุนเวียนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเผาไหม้ได้สะอาดหมดจดกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรได้มากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน 9 หน่วยงาน ได้แก่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ กรมควบคุมมลพิษ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ บริษัทเพโทรกรีนจำกัด บริษัทสแกนเนียสยามจำกัด และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ ข่าวดีๆแบบนี้ Auto Focus ก็ไม่ลืมที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ